นิดนะอยากได้คุยกระจุกกระจิก
ฮะ แกจะแต่งงานกับโค้ช
ความรักมีที่ไหน ขอซื้อหน่อย
งั้นก็แสดงว่า
ช่วย
แผนการของแกสำเร็จแล้วงั้นแกก็เลิกได้แล้วสิ
ยัง งานแต่งงานจะถูกจัดขึ้น แล้วงานนี้ก็ต้องเป็นงาน Talk of the Town ความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผย เขาจะต้องเสียหน้า เสียใจ แล้วก็เจ็บปวดแบบที่ฉันรู้สึก
ดื่มให้กับความสุขของลูกเทพที่จะได้แต่งงานกับคนที่ลูกรักแล้วก็คุณแม่ปลื้ม
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดื่มให้กับการหลุดพ้นจากความโชคร้ายของแก
และก็ดื่มให้กับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหนูของนมตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาครับ
ดื่มครับ
ดื่มครับ
คุณจีน่าตื่นแล้ว
จีน่า จีน่าลูกของปะปี จีน่าเป็นไงบ้างลูก จีน่าเป็นไงบ้างลูก
คุณจีน่า
เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะไหนเธอบอกว่าเธอรักฉันน่ะเธอบอกว่าเธอจะไม่บอกหนูแล้วเธอไม่บอกเขาทำไมจ้าเจ๊ บอกเขาทำไมจ้าเจ๊
คุณเป็นเมียเฮาอ่ะ แล้วกำลังจะเป็นแม่ของลูกเฮาด้วยอ่ะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเลยออกไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไป ออกไป
ออกมาก่อนออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน
ออกไป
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 คุณจีน่าคะ สงสารจาเซนะคะคุณจีน่าไม่น่าทำแรงแบบนั้นเลยอ่ะ
แกสงสารมากใช่ไหมงั้นแกก็ออกไปก่อนสิออกไปเลยนะแม่ออกไป ออกไปเลยออกไป
จีน่
บาร์บี้
จีน่า โอ้ โอ้โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร จีน่าลูกของป่าปี ป่าปีไม่เคยโกรธลูกเลยนะไม่ว่าลูกจะทำอะไร ป่าปีไม่โกรธลูกเลยไม่ว่าลูกเลยนะ อย่าร้องไห้นะ ลูกของป่าปี ไม่ต้องร้องนะ
ฮะ ฟ้าจะแต่งงานกับคุณเทพเหรอ
ใช่ บารมี บารมีเป็นอะไรหรือเปล่า บารมี เออเออขอขอโทษขอโทษ เดี๋ยวฉันจะท้ายไปเบาๆนะ
พอแล้ว ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะ ทำไมฟ้าต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ทั้งๆที่คนที่เจ็บที่สุดเนี่ย ก็คือตัวฟ้าเองอ่ะ
ไม่มีใครห้ามมันได้หรอก ฉันก็เคยบอกมันไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ฟัง ความจริงเรื่องนี้ฉันเองก็มีส่วนผิด ตอนแรกฉันก็เป็นคนสนับสนุนให้มันทำ
เธอเนี่ยไม่ผิดหรอก ฟ้าต่างหากที่ผิด ผิดที่ปล่อยให้อารมณ์อ่ะ อยู่เหนือจิตใจ นี่ถ้า ห้าปีที่แล้วเนี่ย ฉันกล้าที่จะบอกรักฟ้า ป่านเนี้ย เราคงแต่งงานมีลูกกันไปแล้วอะ ฉันนี่มันขี้ขลาดจริงๆเลย
ฉันส่งเธอแค่นี้นะลิสา
เดี๋ยวบารมี เธอยังรักฟ้าอยู่ใช่ไหม
ตอบคำถามฉันทีได้ไหม ถ้าเธอแค่มองผิดไป ถ้าฉันไม่ดีเท่าไร ไม่เลิกเลยแล้วเธอวันนั้นจะยังต้องการกันไหมถ้าฉันไม่ใช่อย่างฝันจะรักฉันอยู่ไหมเธอ
ทำไมบารมีถึงไม่ตอบเรื่องไอ้ฟ้า หรือว่าที่บารมีไม่ตอบ เป็นเพราะบารมียังรักไอ้ฟ้าอยู่
กัง
ถ้าจะเป็นอย่างนั้น
วล เพราะว่าคนอย่างฉันรักเธอหมด
ทำไมเราถึงต้องรู้สึกเศร้าด้วย
จะอยู่ยังไงถ้าทุกอย่างต้องพังถ้าหากว่ามันไม่จริงกับสิ่งที่เห็นกันอยู่ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้เรื่องฉันที่มัน
เฮ้ย เออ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 เฮาเองจ้ะอย่าอย่าเฮานะ
เฮ้ย เฮ้ยเก็บปืน เก็บปืน เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย นี่ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
เออ เฮา เฮา
ฮัลโหล เรียกทุกฝ่ายประชุมด่วน
ครับนาย
ไปเข้าไปในบ้าน
คุณชีน่าฮือคุณมาบอกเฮาเหรอจ๊ะ
ฉันนี่บอกให้แกเข้าไปในบ้าน แล้วคืนนี้ ดูแลลูกสาวฉันให้ดีด้วย เอาไปสิ ฉันมีเวลาเหลือไม่มากนักนะไป ไป
อย่างที่รู้กันดีอยู่ว่าตอนนี้ เราถูกตำรวจจับตามองอย่างใกล้ชิด ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยบ่อนของเราถูกบุกหรือถูกตำรวจจับขึ้นมาผมอยากให้คนดูแลบ่อน ทิ้งฐานแล้วก็หนีไปกบดานซะ ส่วนฟิตเนส ถ้าจำเป็นปิดก็ต้องปิด แต่ผมอยากให้เปิดบริการจนนาทีสุดท้าย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อาภาพรชอบสัตว์อะไรมากที่ส
อยู่ใกลุ้เธอเป็น
ด
หมามั้ง
นี้อีกแล้ว
ผิด
น้อย
เขาเป็นแฟนฉัน
ใจ
เธอหมายความว่ายังไง
ฉันคิดว่าฉันชอบนาย
กังวลเพราะว่าคนอย่างฉันรักเธอหมดใจ จะอยู่ยัง ไงถ้าทุกอย่างต้องพัง ถ้าหากว่ามันไม่จริง กับสิ่งที่เห็นกันอยู่ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้เรื่องฉัน